เมื่อเราถูกด่าถูกว่าถูกตำหนิ พอเราใช้พระสูตรที่ว่าไม่บริโภคร่วมแล้วนะคะ แล้วก็สำหรับคนที่เดินมรรคคนที่รู้จักขันธ์ห้าหรือว่าคนที่ฝึกสติเจริญสติฝึกสมาธิอยู่แล้วเนี่ย แล้วจะใช้วิธีละนันทิได้เลยค่ะ แต่ถ้ายังละนันทิไม่เก่ง มันจะวนจิตเราจะวนไปที่ที่ไม่ใช่กายกับไม่ใช่ลมหายใจ ก็คือจะไปอยู่ที่คำพูดของเขาก็คืออยู่ที่สัญญา แล้วมาปรุงแต่งอีกทีหนึ่งโกรธโมโหแหมไม่น่าทำแหมควรจะว่ากลับอะไรหน่อยอย่างเงี้ย แล้วมารู้สึกไม่พอใจบางคนหรือว่าบางครั้ง ซึ่งหมอก็เคยเป็นเมื่อก่อน คือมันปรี๊ดขึ้นมาเลยค่ะ ตั้งแต่หัวแม่เท้าจนมาถึงเส้นผมเลยค่ะ ความปรี๊ดเนี่ยค่ะ เราคุมไม่ได้ แต่พอเมื่อเราฟังคำพระพุทธเจ้าแล้วแล้วก็เราฝึกสติทำสมาธิอยู่บ่อยๆ ฝึกจิตอยู่บ่อยๆเนี่ย เราจะเห็นอาการที่ว่าพุทธวจนะบอกว่าวิญญาณไม่เลยไปจากสี่ที่ คือเมื่อก่อนเราไม่ได้อยู่กับกายอยู่กับลม เราจะไปล่องลอยอยู่แถวๆนี้ค่ะ ทีนี้พอเราฝึกเสร็จปุ๊บแล้วเรามีข้อธรรมที่ว่าละนันทิคือไม่เพลินในความคิด ไม่ว่าคำพูดนั้นเนื้อหานั้นจะเป็นอะไรเราไม่สนใจเราใช้วิธีละนันทิคือทิ้งไปเลย ไม่ต้องไปคิดถึงให้หายใจแรงๆ แล้วกลับมารู้สึกที่ลมหายใจหรือว่ารู้สึกที่การกระทำแต่มันไม่สามารถทำได้ทันที มันจะวนคือสักวันสองวันหนึ่งอาทิตย์หนึ่งเดือนเราก็จะคิดอยู่เรื่องเดิม แต่ไม่ได้คิดตลอดเวลา เดี๋ยวสักพักมันก็กลับไปคิดใหม่ มันก็จะเป็นแบบนี้ทีนี้